ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จะบอกว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาปุกปิกป๊อปมาก ป๊อปแบบ มาก คนให้ช็อกโกแลตปุกปิกเยอะมากเลย ปุกปิกกินจนแบบแสบคออ่ะอ๋อแต่ดีที่สิวไม่ขึ้น แสบคอมากแสบอ่ะเราก็แบบแสบ ขอบคุณแฟนคลับที่ส่งช็อกโกแลตจำนวนมากมาให้ด้วยนะคะ
ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ไม่อวดแต่ว่า
พูดต่อสิ
พูดอะไรคะ
ก็เมื่อกี้จะพูดอะไรอ่ะ ก็พูดต่อให้จบสิ
พูดจบแล้วค่ะ
ไม่จบยังไม่จบ
จบแล้วค่ะ
ไม่จบ จะพูดไม่พูด
หนูพูดจบแล้วจริงๆค่ะ
ไม่จบ ไม่เชื่อดูเลย
ไม่อวดแต่ว่า
เนี่ยเห็นไหมแต่ว่าแต่ว่าอะไร พูดต่อสิ
เออ
จะพูดไม่พูด พูดต่อสิ
เออ
กวนเหรอ
คือ
ประโยคไม่สมบูรณ์อ่ะ ประธานกิยากรรม
ก็ ก็ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่อวดไงคะ
ไม่จริงอ่ะ ถ้างั้นทำไมไม่พูดว่าแต่ว่าไม่อวดอ่ะ พูดไม่อวดแต่ว่าทำไมอ่ะ ต้องการอะไรหรอ
คือ มันชินค่ะ เวลาพูดใต้จะเอาคำว่าแต่ว่าไปไว้ท้ายประโยคค่ะ
อ๋อ อ๋อ จะสลับกันทำไมอ่ะ อยากเห็นปุ๊กปิ๊กเป็นบ้าเหรอ งั้นปุ๊กปิ๊กจะสลับคำยังไงบ้างก็ได้ใช่ไหมหอ ได้ฮัลโหลดีสวัสดีค่ะปิ๊กชื่อปุ๊กค่ะ คนเป็นมาก อย่างนี้ก็ได้ใช่ปะรู้เรื่องปะ
เออ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
แต่ว่าอะไร พูดต่อสิ
เออ